LoRa เราจะให้มันส่งสัญญาณส่งข้อมูลส่งตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับไม่กี่ไบต์อย่างเช่นค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับ เริ่มต้นผมจะแนะนำตัว LoRaWAN ให้ท่านได้เข้าใจกันนะครับว่ามันคืออะไร ตัว LoRaWAN เป็นเทคโนโลยี Low Power Wide Area Network หรือบางครั้งเรียกว่า LPWAN นะครับ มันเป็น network ที่ไม่ซับซ้อน network ง่ายๆนะครับในการรับส่งข้อมูลนะครับ มันมี Data Rate ที่ต่ำ แต่ว่าตัวอุปกรณ์ device ตัว chipset มีราคาถูก ประหยัดพลังงาน ข้อดีของตัว LoRa คือตัวประหยัดพลังงานและส่งได้ไกลนะครับ การจะนำตัว LoRaWAN ไปใช้เนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน Internet of Things ในการควบคุมอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งเปิดปิด street light นะครับ ปั๊มน้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆ หรือสั่งให้ตัว Node Device ที่เป็น LoRaWAN นะครับ ดึงข้อมูลจากเซ็นเซอร์ วัดคุณภาพอากาศ วัดทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นนะครับส่งข้อมูลผ่านตัว LoRa ไปยังเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถนำตัว LoRa ไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือจะนำไปใช้ในอุตสาหกรรม Monitoring เครื่องจักร อย่างเช่น วัดค่าความสั่น vibration ของตัว machine นะครับ วัดค่าอุณหภูมิ วัดค่าแสงนะครับ วัดคุณภาพอากาศภายในโรงงาน ท่านก็สามารถใช้ตัว LoRa นะครับต่อกับเซนเซอร์ แล้วให้เซนเซอร์ report รายงานผลประยุกต์ใช้ในโรงงานก็ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัว LoRa ยังเหมาะกับอุปกรณ์ตัว device นะครับที่ใช้พลังงานต่ำอย่างเช่น car parking นะครับหรือจะไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นตัวมิเตอร์น้ำนะครับ Smart Water Meter ใช้แบตเตอรี่ใส่เข้าไปข้างในอยู่ได้เป็น 5 ปี 10 ปี แบบนี้ก็เหมาะกับโปรเจกต์ที่ใช้ LoRa ได้นะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ Smart City นะครับหรือ Smart Agriculture นะครับ Smart City ในการวัด Environment นะครับในการ Control วัดควบคุมพลังงานต่างๆนี่ท่านสามารถเอา LoRa ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับหรือทางด้านงานเกษตรนะครับในการวัดความชื้นในดินในการควบคุมระบบ Automation ผ่าน LoRa เนี่ยท่านสามารถนำ LoRa ไปใช้งานได้ทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ แล้วถ้าเทียบ LoRa กับ 3G 4G 5G Wi-Fi Position LoRa มาอยู่ตรงไหน ถ้าท่านดูจากในรูปนะครับ ตัว LoRa เนี่ยมันอยู่คนละที่เลย ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหนเลยนะครับ ตัว LoRa เองมันมี bandwidth ที่ต่ำมาก แต่ข้อดีของมันนะครับ มันส่งได้ไกลมาก ถ้าท่านดูจากกราฟนะครับ ระยะทาง distance นะครับ ตัว LoRa ไกลที่สุดนะครับ ถึงแม้ bandwidth มันจะน้อยนะครับ แต่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ bandwidth เยอะ เพราะค่าจากเซ็นเซอร์มันค่าเป็นตัวเลขในการส่ง report กลับมา มีค่าประมาณ 3-4 ไบต์นะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ bandwidth จำนวนมากเหมือน Wi-Fi ก็ได้ ขอให้มันส่งไกลไว้ก่อน แล้วก็ประหยัดพลังงาน จุดนี้เป็นจุดแข็งของตัว LoRa เองนะครับ LoRa ไม่สามารถสู้เรื่องของ bandwidth นะครับ เปิดเพลงนะครับ เปิดวิดีโอ ส่งรูปมันทำไม่ได้นะครับ LoRa เราจะให้มันส่งสัญญาณส่งข้อมูลส่งตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับไม่กี่ไบต์อย่างเช่นค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับตัวเซ็นเซอร์อยู่ติดกับแม่น้ำห่างไกลจากสถานีประมาณ 10 กิโลแบบนี้ใช้ LoRa ลงทุนไม่มากติดตั้งตัว gateway ก็ใช้งานได้เลยนะครับ device ใช้แค่แบตเตอรี่ไม่จำเป็นต้องมีแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับเป็น node เล็กๆต่อกับเซ็นเซอร์ก็สามารถใช้งานได้เลยหรือถ้ามีแผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นแผงขนาดเล็กแบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับนี่คือข้อดีประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับ LoRa คือส่งได้ไกล ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้อย่างแรกก็อย่างเช่น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi รับส่งข้อมูล bandwidth ที่สูงนะครับเพราะ Wi-Fi ในปัจจุบันนี้สามารถรับส่งข้อมูลได้เป็นกิกะบิตแล้วนะครับอย่างเช่น Wi-Fi AC หรือ Wi-Fi 6 ที่กำลังมานะครับแต่ว่าข้อเสียของ Wi-Fi คือระยะ distance ก็ประมาณสัก 100 เมตรนะครับนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ Wi-Fi ในการรับส่งข้อมูลได้ 100 เมตรนะครับและที่สำคัญคือ Wi-Fi มันกินพลังงานสูงใช้ power consumption มากนะครับถ้าท่านใช้แบตเตอรี่กับ Wi-Fi แป๊บเดียวแบตเตอรี่ของท่านหมดเลยไม่มีทางจะอยู่ได้เป็นปีนะครับบางครั้งนะครับแค่1วันยังไม่ถึงเลยนะครับถ้าใช้ Wi-Fi ในการรับส่งข้อมูลเพราะว่ามันกินพลังงานสูงมันก็เลยทำให้โมดูลมันร้อนนะครับปัญหาร้อนตามมาคืออะไรครับทำให้โมดูล hang บ่อยนะครับบางครั้งต้องทำการ reset บ่อยครั้งนะครับนี่คือข้อดีข้อเสียของ Wi-Fi แต่มันก็เหมาะกับการใช้งานอยู่บ้าน smart home อยู่บ้านแบบนี้ Wi-Fi เหมาะแต่ถ้าไปใช้ในงาน outdoor ที่ต้องการรับส่งข้อมูลไกลๆ5กิโล10กิโลนะครับแล้วก็มีพลังงานจำกัดเนี่ย Wi-Fi ก็จะไม่เหมาะถ้าเอา LoRa นะครับไปรับส่งภาพรับส่งวิดีโอนะครับหรือส่งไฟล์ขนาดใหญ่ไฟล์เสียง LoRa ทำไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องอธิบายเลยนะครับว่า LoRa เพียงแค่ส่งข้อมูลตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับ maximum สูงสุดก็ประมาณสัก 40 ตัวอักษรนะครับในระยะที่ประมาณสัก 10 กิโลมันไม่สามารถส่งข้อมูลได้มากนะครับ30 ไบต์ประมาณ 30 ตัวอักษรในการส่งข้อมูล1แพ็กเกจสำหรับ LoRa นี่ใหญ่มากนะครับ30 ตัวอักษรนี่มันทำอะไรได้เยอะมากท่านสามารถส่งข้อมูลเป็นเสา weather station นะครับท่านใช้ไม่ถึง 20 ไบต์นะครับถ้าเกิดท่านดีไซน์ payload ดีๆแต่เนื่องจากมันไกลเนี่ยข้อมูล1ไบต์2ไบต์3ไบต์มีค่ามหาศาลนะครับถ้าเมื่อไหร่ LoRa ส่งใกล้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเทคโนโลยีนี้จะไม่มีประโยชน์แล้วจะไม่พูดถึงเลยถ้ามันส่งใกล้เหมือน Wi-Fi นะครับหรือว่าไกลกว่า Wi-Fi นิดหน่อยนะครับทุกวันนี้ที่ LoRa เป็นที่น่าจับตามองก็คือมันส่งไกลตัวชิปมีราคาถูกนะครับนี่คือจุดแข็งของ LoRa ในส่วนของ 3G 4G 5G ก็ไม่ต้องพูดถึงมากเพราะทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับในการใช้งาน 3G 4G 5G ดีทุกอย่าง bandwidth สูงนะครับแล้วก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับแต่ท่านต้องจ่ายค่า Airtime ทุกๆเดือนแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับมันก็ consume เรื่องแบตเตอรี่มากกว่า LoRa ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ของท่านนะครับการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับจะทำให้โปรเจกต์ของท่าน success นะครับ LoRa บางคนไม่เคยได้ยิน ผมก็ได้ยิน LoRa ก็มีคำถามกันว่า LoRa มันคืออะไรนะครับ ก็ไป search อินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าไปเจอกางเกงผู้หญิง LoRa จริงๆ LoRa มันย่อมาจากคำว่า long range นะครับ LONG RANG แค่นี้เองนะครับ แล้วมันตัด 2 ตัวมา ก็คำว่า long นะครับ ก็ตัดคำว่า LO ก็เป็น law คำว่า range ก็ตัดคำว่า RA มาก็เป็น LoRa นั่นเองนะครับ นี่คือที่มาของคำว่า LoRa LoRa เป็นเทคโนโลยีตัว wireless เหมือน Wi-Fi นะครับ เทคโนโลยี wireless ก็คือเทคโนโลยีไร้สาย ไม่มีสายสื่อสารข้อมูลแบบ radio นะครับ ไร้สายจากตัว node ไปยังตัว gateway หรือว่า Packet Forwarder นะครับ LoRa มันใช้พลังงานต่ำมากๆ แต่แน่นอนว่า packet ของท่านก็มีขนาดเล็กมากๆ เช่นเดียวกัน นอกจากระยะทางไกลแล้วนะครับ LoRa ไปสู้เทคโนโลยีอย่างอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มี limitation เกี่ยวกับ power อย่างเช่นในป่าในเขานะครับ ส่งข้อมูล แล้วก็ส่งระยะทางไกลนะครับ cost ต่ำๆ แบบนี้ LoRa ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัว LoRa End Node ประกอบไปด้วยหลักๆอยู่ 2 ตัวนะครับ คือ MCU กับตัว LoRa Module นะครับ LoRa Module ในท้องตลาดก็มีอยู่หลายตัวอย่างเช่นของ Murata ของ ACSIP นะครับ ของ Acer สำหรับบอร์ดที่ใช้ในการอบรม e-workshop ครั้งนี้เลือกใช้บอร์ด Sensor Node ในบอร์ด Sensor Node ใช้ LoRa Module ของ Acer นะครับ End Node ก็มีส่วนประกอบหลักประมาณนี้ นอกนั้นก็เป็นเซ็นเซอร์ในการเชื่อมต่อกับขา GPIO ต่างๆนะครับ ตัว Gateway ก็เหมือนกันนะครับ ในรูปเป็นของ Acer นะครับ ถ้าท่านดูที่เสาข้างบนก่อน ประกอบไปด้วยเสาของตัว LoRa นะครับ และเนื่องจากตัว Acer มัน support โมดูล 3G 4G นะครับ ถ้าเกิดท่านใช้โมดูล 3G 4G เนี่ย ท่านสามารถใช้เสาตัว Acer เตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งข้างบน Gateway นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังตัว ISP นอกนั้นตัว Acer ยังมีตัวเสา GPS นะครับ เพราะมันมีไฟล์ timestamp อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีเสาของ Wi-Fi ในกรณีที่ต้องการ Remote Config อุปกรณ์ Gateway ติดตั้งอยู่บนเสาเนี่ยครับ เวลาท่านจะ config อยู่ข้างล่าง ท่านสามารถใช้ตัว Wi-Fi เชื่อมต่อจับกับ SSID ตัว Gateway นะเพื่อเข้าไป config ได้นะครับ ก็สะดวกสบายดี หลักๆแล้วมันก็ประกอบเหมือนกันครับ มี MCU ข้างในในการควบคุมบริหารจัดการ และมี OS อยู่ข้างใน และที่สำคัญก็มีชิปเซตของ LoRa Module LoRa Module ในตัว Gateway กับ End Node Device ที่ต่างกันนะครับ ตัว End Node Device ส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ใช้ชิปของ Semtech SX 1276 แต่ในส่วนของ Gateway ก็มีใช้อยู่หลากหลายนะครับ ที่เป็นที่นิยมก็เป็นตระกูล XX 1301 นะครับ หรือ 130X นะครับ ก็มีหลายโมเดลที่อยู่ใน Gateway มันเป็นชิปเซตคนละตัวนะครับ ตัว Gateway เป็น Multi Channel 8 Channel นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการผ่านตัว LoRaWAN นะครับ ซึ่งเราจะพูดถึง LoRaWAN ต่อไป LoRaWAN Network ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าท่านดูจากในรูปนะครับ End Node End Node คืออะไร คืออุปกรณ์ อย่างเช่นตัว Sensor Node นะครับ มี MCU มีชิป LoRa อยู่ข้างในนะครับ และมีเซ็นเซอร์มาต่อ แล้วแต่ว่าเซ็นเซอร์ของท่านจะไปวัดอะไร ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับน้ำก็จะวัดคุณภาพน้ำ ท่านอาจจะมีเซ็นเซอร์ pH EC Oxygen Turbidity ท่านก็มาต่อเข้ากับตัว End Node Device นี่คือความหมายของ End Node มันมี 2 อย่าง บางทีท่านอาจจะมีคล้ายๆตัว Hub นะครับ แล้วก็เอาเซ็นเซอร์มาต่อ แล้วใน Hub ของท่านเนี่ย หรือว่า node ตัวนี้นะครับ มีชิปเซ็ต LoRa ในการเชื่อมต่อ gateway แบบนี้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของท่าน built in chipset LoRa ไว้ข้างในเลย อย่างเช่นตัว Smart Water Meter นะครับ มีชิปเซ็ตอยู่ข้างใน หรือเซ็นเซอร์วัดคุณภาพอากาศบางยี่ห้อบางประเภท ก็จะมีชิป LoRa built in อยู่ข้างใน ท่านสามารถ config ให้มันเชื่อมต่อกับ gateway ได้เลย ตัว End Node เชื่อมต่อกับ gateway ด้วยโปรโตคอล LoRa ที่เป็นโปรโตคอลที่เป็น wireless นะครับ ตัว gateway มีหน้าที่รับและส่ง packet ไปที่ Network Server บางครั้งเราเรียก Gateway ว่า Packet Forwarder เพราะหน้าที่ของมันมีหน้าที่รับข้อมูลจากตัว device ส่งไป Network Server แล้วรับข้อมูลจาก Network Server ส่งกลับไปที่ตัว device นะครับ ตัว Gateway จะเชื่อมต่อ Network Server ด้วย Transmission ดังต่อไปนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ท่านอาจจะใช้ SIM card 3G 4G ถ้าท่านใช้ Gateway ของ Acer นะครับ มันรองรับโมดูล 3G 4G ท่านอาจจะไปหา SIM card 4G ใส่เข้าไปในตัว Gateway พอ Gateway มันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้โดยผ่านพิมพ์ 3 4G นะครับ ตัว Gateway ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Network Server ได้ หรือท่านอาจจะใช้สายแลนนะครับ ถ้าท่านมีสวิตช์และมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ท่านอาจจะใช้สายแลนต่อจากสวิตช์ไปที่ Gateway ก็ได้ ขึ้นอยู่กับงานของท่านที่ใช้งานนะครับ ตัว Gateway เชื่อมต่อกับ Network Server โดย 3G 4G โดยอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi นะครับ เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไป แล้วจาก Network Server ก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน แล้วแต่ว่างานของท่านคืออะไร นี่คือภาพใหญ่ๆของ LoRaWAN Network หลักๆก็จะมีตัว Node ตัว Gateway และก็ตัว Network Server Application Server นะครับ ส่วนประกอบหลักๆมีอยู่เท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ LoRa Protocol Stack ถ้าท่านดูข้างล่างสุดเลยนะครับ เป็นโซนของความถี่ ประเทศไทยใช้ AS 923 นะครับ ก็ใช้ความถี่ 920 ถึง 925 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งความถี่ตรงนี้เป็น ISM brand คือเป็น Unlicensed นะครับ ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของ license ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าประมูล จากนั้นนะครับก็จะเป็น LoRa Modulation คือการสื่อสารข้อมูลกัน ถ้าท่านใช้ชิปเซ็ตที่ซื้อจากท้องตลาดทั่วไปอย่างเช่น RFM 95 เป็นชิปเซ็ตของ LoRa ต่อเข้ากับบอร์ด Arduino ผ่าน interface คือ SPI ใช่ไหมครับ ท่านสามารถที่จะ config มันได้เป็นตัว host เป็นตัว slave ในการสื่อสารรับส่งข้อมูลแบบนี้เราเรียกว่า LoRa นะครับ เพราะมันแค่รับส่งเป็น point to multi point ก็ได้นะครับ หรือ point to point ก็ได้ โปรโตคอลที่ใช้ในการรับส่งเราดีไซน์เอง เพียงแต่ใช้ modulation LoRa ในการรับส่งข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ LoRa แต่ถ้าคำว่า LoRaWAN เมื่อไหร่ ถ้าท่านดูตามรูปนะครับ หลังสีส้ม มันจะต้องมีมาตรฐานในการรองรับ อย่างเช่นการรับส่งข้อมูลต้องมีแบบ Class A Class B Class C ต้องมี MAC Option นะครับ มันต้องมี LoRa MAC และต้องมี Application นะครับ มี standard รองรับการรับส่งข้อมูลแบบนี้เราเรียกว่า LoRaWAN ถ้าดูตามรูปนะครับ การแบ่งแยกระหว่าง LoRa กับ LoRaWAN ชัดเจนนะครับ LoRa เป็นระดับในการสื่อสารข้อมูลโดยใช้ LoRa Modulation นะครับ แต่ LoRaWAN เป็นการบริหารจัดการตัว device ซึ่งมันมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ นั่นคือ LoRa Alliance นะครับ หน่วยงานที่ดูแลมาตรฐานของตัว LoRa คือ LoRa Alliance นะครับ ในฝั่งของ 3G 4G NB-IoT จะมีหน่วยงานที่ดูแลอยู่ชื่อ 3GPP เพื่อกำหนดมาตรฐานในการรับส่งข้อมูลต่างๆ แต่ในส่วนของ LoRa มันเป็นมาตรฐานใหม่ หน่วยงานที่ดูแลคือ LoRa Alliance ครับ เป็นหน่วยงานเป็นองค์กรไม่แสวงผลประโยชน์ รวมตัวกันมานะครับ เพื่อกำหนดมาตรฐานในการรับส่งข้อมูล LoRa กำหนดคลาสนะครับกำหนดโซนกำหนดรูปแบบการเชื่อมต่อข้อมูลเป็นต้นนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับ LoRa เข้าไปดาวน์โหลดเอกสารเกี่ยวกับ LoRa ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ LoRa Alliance นะครับ http lora-alliance.org ลองเข้าไปดูนะครับ ผมก็เข้าไปดูบ่อย เพราะเขาจะมีเอกสารแจกใหม่ๆเสมอทันทีที่ออก release ใหม่นะครับ ออกเวอร์ชันใหม่ Regional Parameter Specification เวอร์ชันใหม่เนี่ยผมก็จะดาวน์โหลดเข้าไปอ่านว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ท่านต้องเข้าไปดูนะครับ ถ้าเกิดท่านเป็นนักพัฒนา LoRa ท่านจะนำตัว LoRa มาใช้ในโครงการในโปรเจกต์ของท่านควรจะต้องเข้าไปดูนะครับว่าในปัจจุบันนี้มาตรฐานเป็นอย่างไรทั่วโลกมี case study เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อไปมาพูดถึงตัว LoRa เทคโนโลยี Modulation นะครับ ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก เอาเป็นว่าให้ท่านได้เห็นภาพว่า Modulation LoRa มันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านั้นเราใช้ Modulation ในการรับส่งข้อมูลผ่านตัว Wireless หรือว่า Radio มีทั้งแบบ Analog และแบบดิจิตอลนะครับ ก็เป็นการรับส่งทั่วไป Wi-Fi ก็เหมือนกันนะก็จะมี Modulation ในการรับส่งข้อมูลจากตัว device ไปยังตัว access point นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ แต่สำหรับตัว LoRa เองนะครับ มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการรับส่งข้อมูล อย่างตามรูปจะมี F low ก็คือ frequency low แล้วมี frequency carrier ข้างบนคือ frequency high นะครับ ท่านจะเห็นว่ามันจะมีเส้นขีดนะครับจาก frequency low เส้นข้างล่างไปที่เส้นข้างบนเลยนะครับ เราเรียกว่า shelf up นะครับ เต็มเส้นเลย ก่อนที่จะส่งข้อมูล LoRa จะส่ง Preamble ไปก่อนนะครับ คือเส้นเต็มเส้นแบบนี้นะครับ แล้วแต่ 8 เส้นหรือว่า 10 เส้นขึ้นกับโซนทางยุโรปหรือว่าในประเทศไทยนะครับอย่างสมมุติว่าส่งไปทั้งหมดในโซนยุโรปนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 10 เส้น chirp up นี่เขาเรียกว่า Preamble แล้วมันจะมี chirp down อยู่ 2 ครั้งเสมอ เพื่อเป็นการบอกว่ามันจะเริ่มส่งข้อมูลแล้ว แล้วข้อมูลที่อยู่หลังตัว chirp down 2 ครั้ง จะเป็นข้อมูลที่ถูก encode ด้วย LoRa modulation เรียบร้อย มันก็จะไม่เต็มเส้นอาจจะมีเส้นครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเส้นขีดตรง เส้นอาจจะตรงกลางนิดหน่อยข้างบนแหว่งนิดแหว่งหน่อย นี่คือข้อมูลที่มัน encode ด้วย LoRa แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบของตัวแพ็กเกจนะครับ เป็น Chirp Signal ของตัว LoRa นะครับ เอามาให้ท่านดู แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับสำหรับคอร์สนี้ก็เป็นการ overall overview ให้ท่านได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปมาพูดถึงเรื่อง rule กับเรื่อง regulation นะครับ ISM band คือความถี่ที่ใช้ฟรีนั่นเอง ไม่ต้องเสียเงินประมูลนะครับ ในประเทศไทยความถี่ที่ support LoRa ก็คือ 920 ถึง 925 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ข้อดีไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากในการประมูลนะครับ เราสามารถนำความถี่ 920 ถึง 925 มาใช้งานได้เลยนะครับ ข้อ 2 ก็คือใครก็ใช้งานได้ ทุกคนนะฮะมีสิทธิ์ใช้ความถี่ย่านนี้ได้ทั้งหมด แต่มันก็มีข้อเสียหลักๆ ใหญ่ๆเลยก็คือ low data rate คือ bandwidth มีขนาดไม่มากทำให้ในย่านความถี่นี้นะครับรองรับตัว device จำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับ นี่คือข้อเสียของ ISM band แต่ถ้าเกิดท่านเสียตังค์แน่นอนนะครับ ไม่มีใครมาใช้ของท่านได้ เพราะท่านใช้เงินจำนวนมากหลายพันล้านหมื่นล้านในการประมูลมา แต่สำหรับ LoRa ในเมื่อคุณไม่เสียตังค์นะครับ ทุกคนก็ใช้งานได้หมด bandwidth ก็มีให้จำกัด มันก็เลยได้ Data Rate ที่ต่ำนะครับ และแน่นอนนะครับ พอทุกคนใช้เลย ปัญหาที่เจอคือ interference สัญญาณกวนกันนั่นเอง บางคนก็ใช้โมดูลที่อยู่ในตาม standard ก็ยังรับได้หน่อยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของกสทช ในการส่ง Duty Cycle Time ไม่ถี่มากนักนะครับ แต่บางคนไม่สนใจเลยนะครับ ส่งค้างไปนะครับใช้โมดูลที่กำลังส่งสูงกว่าที่กำหนด เพราะมัน control กันยากเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับ มันก็จะเจอปัญหาเรื่อง a loss of interference นะครับ หรือว่าสัญญาณรบกวนมีสูงมาก แล้วเป็นสิ่งที่ out of control จริงๆนะครับ เวลาท่านไปใช้งานจริง ก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องนี้ นี่คือข้อดีข้อเสียของ ISM band นะครับ band ที่เราจะนำ LoRa มาใช้ ISM band Channel Frequency นะครับ ลองมาดูว่าในเพื่อนบ้านของเราใช้อะไรบ้างนะครับ ของบรูไนตั้งแต่ 923 ถึง 925 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของประเทศไทยใช้ 920 ถึง 925 เมกะเฮิรตซ์ของเราจะเหมือนกับสิงคโปร์แล้วก็เหมือนกับทางเวียดนามนะครับ ความถี่เดียวกัน แต่ในส่วนของอินโดนีเซียจะใช้ AS 923 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น AS 923 920 ถึง 923 มาเลเซียก็เหมือนกันนะครับ มาเลเซียก็จะใช้ 920 ถึง 923 แต่ทั้งหมดนี้เป็นย่าน AS 923 มาเลเซียใช้ในฝั่งของ low frequency นะครับ ประเทศไทยใช้ในฝั่งของ high frequency ของโซน AS 923 นะครับ ในส่วนของยุโรปจะใช้คลื่นความถี่คือ center ก็ประมาณ 868 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วใน อเมริกาก็จะใช้คลื่นความถี่ center ที่ 915 เมกะเฮิรตซ์ ออสเตรเลียก็เหมือนกันนะครับ 915 เมกะเฮิรตซ์ จีนก็จะมีย่านความถี่ 433 ด้วยนะครับ อินเดียก็จะใช้โซน 868 เมกะเฮิรตซ์นะครับ นี่ก็เป็น ISM band ที่ใช้กันทั่วโลก ในประเทศไทยมีอยู่นิดเดียว 920 ถึง 925 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แค่ 5 เมกะเฮิรตซ์เอง บางครั้งเราเรียกย่านความถี่แบบนี้ว่า sub gig นะครับสำหรับ AS 923 Frequency Plan ก็คือความถี่ที่นำมาใช้ในประเทศไทยนะครับ ในส่วนของ Uplink มันจะถูก fix ด้วย 2 ความถี่คือ 923.2 เมกะเฮิรตซ์ Spacing Factor 7 นะครับ อีกความถี่คือ 923.4 เมกะเฮิรตซ์ Spacing Factor 7 นี่คือ Frequency ที่มัน fix ไว้ 2 Channel แต่ที่เหลือตั้งแต่ Uplink Channel ที่ 3 4 5 6 7 8 ท่านสามารถ customize ได้นะครับ ไปใช้ความถี่อะไรก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำนะครับ suggest ให้ท่านใช้ความถี่ที่ผมนำเสนอในสไลด์นี้นะครับ กสท.ที่ให้บริการ LoRa ก็ใช้คลื่นความถี่ตามหน้ากระดานนี้นะครับ ตั้งแต่ 923.2 เมกะเฮิรตซ์จนกระทั่งถึง 924.6 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในขา Uplink สำหรับขา Downlink นะครับ จะมีความถี่ที่รอรับอยู่ 2 สล็อตใหญ่ๆ ตัว Windows 1 IX1 เราส่ง Uplink Frequency อะไรมา แล้วก็สามารถส่ง Downlink Frequency ตัวนั้นกลับไปได้ ส่งมาแล้วมันเกิด Time out หรือมันเกิด Delay นะครับ มันก็จะเลือกส่งตัว Frequency ที่ 2 ซึ่ง Frequency ที่ 2 ตัวนี้นะครับ จะ fix ด้วยความถี่ 923.2 เมกะเฮิรตซ์ที่ Spacing Factor 10 ที่ท่านดูจากสไลด์ก็คือ IX2 ต่อไปเรื่องของ Data Rate ของตัว LoRa เวลาท่านใช้ Wi-Fi นะครับ ท่านสามารถเลือก Modulation ในการรับส่งข้อมูลได้ ตัว LoRa ก็เหมือนกันนะครับ แต่ LoRa เราเรียกว่า Spreading Factor ยิ่งค่า Spreading Factor หรือว่า SF มีตัวเลขที่น้อย จะหมายถึงมี bandwidth ที่มาก แต่ส่งระยะทางไม่ไกลมาก แต่ถ้าเกิดค่า SF มีค่ามากอย่างเช่น 12 นะครับ มันจะหมายถึงส่งข้อมูลส่ง Data ไปในระยะทางที่ไกลขึ้น แต่ว่าตัว Data Rate ก็จะน้อยลงไป Spreading Factor ของ LoRa เริ่มต้นตั้งแต่ SF7 และสุดท้ายคือ SF12 นะครับ ถ้าท่านเทียบ SF7 ตัวสีชมพูนะครับ และ bandwidth ที่ 125 กิโลเฮิรตซ์ bit rate จะเท่ากับ 5468 bit per sec แต่ sensitivity ของท่านจะอยู่ที่ลบ123 dBm นี่คือ SF7 นะครับ ถ้าเทียบกับ SF12 ตัวเลข 12 แน่นอนว่ามันมากขึ้น หมายถึงระยะทางไกลนะครับมากขึ้น SS12 จะมี bit rate อยู่ที่ 292 bit per sec คนละเรื่องนะครับ เมื่อกี้ SF7 อยู่ที่ 5468 bit per sec แต่พอเปลี่ยนมาเป็น SS12 bit rate ลบหวบลงมาอย่างมากเลย เหลือเพียงแค่ 292 bit per sec เท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ SS12 เหนือกว่า SF7 คืออะไร ท่านดูตัวสีแดง Receive Sensitivity จะเท่ากับลบ 137 dBm ยิ่งน้อยนะครับ ตัวเลขลบมันต้องน้อยนะ ลบ 137 กับลบ 120 ตัวเลขไหนมากกว่ากัน ลบ 120 มากกว่านะครับ ลบ 137 มันมีค่าน้อยกว่า เราต้องมองค่าตัวเลขที่มันเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ยิ่งค่าตัวนี้ยิ่งห่างจากศูนย์มากเท่าไหร่ มันจะหมายถึงมันจะทนต่อ interference นะครับ และตัว LoRa จะส่งได้ไกลขึ้น ดังนั้น SF เป็นหนึ่งในตัวแปรเป็นการบอกว่าตัว LoRa จะส่งได้ไกลขนาดไหนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะตัว SF อย่างเดียวนะครับ ตัวแปรที่ทำให้ LoRa ส่งข้อมูลระยะทางใกล้หรือไกลนะครับ ท่านต้องไปดูอีกตัวหนึ่งประกอบคือ Signal Noise Ratio นะครับ ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงคลิปนี้นะครับ คือเปอร์เซ็นต์การ Error นั่นเอง บางครั้งสัญญาณของท่านดีมากนะครับ ค่า RSI สูงมากนะครับ ท่านใช้ Spreading Factor 7 นะครับ แต่ตัว Signal Noise Ratio ของท่านนะครับ ต่ำกว่า Noise Floor ลงไปเยอะมากๆนะครับ ท่านไม่สามารถรับส่งข้อมูลได้ก็มีนะครับ ในกรณีที่บาง area มีสัญญาณ interference ที่สูงมาก ต่อไปเรื่องของ LoRaWAN Frequency นะครับ หรือว่าเรื่องความถี่ของตัว LoRaWAN ความถี่ในประเทศไทยนะครับ ผมสร้างรูปนี้ขึ้นมาอธิบายให้ท่านเพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัว Frequency หน่วยของมันคือ Megahertz นะครับ โซนคือ AS923 ตั้งแต่ 920 ถึง 925 MHz ถ้า Gateway ของท่าน Support 8 Channel นะครับ มันก็จะได้ความถี่ตั้งแต่ 923.2 923.4 923.6 923.8 นะครับ แล้วก็เรียงไปนะครับ จนกระทั่งถึง 924.6 8 Channel นี่คือความถี่โซน AS923 ในส่วนของ Downlink ก็จะมี 8 Channel เหมือนกันกับขา Uplink แต่ที่พิเศษก็คือ Channel ที่ 1 มี IX2 นะครับ ความถี่ 923.2 MHz แต่ Spread Factor ก็คือ 10 นะครับ เป็นการเปิดรอสล็อตรอรับ Downlink Payload ที่สล็อต2นะครับ สล็อตแรกจะใช้ความถี่เดียวกับ Uplink ส่วนสล็อตที่ 2 มีแค่สล็อตเดียว มีแค่ความถี่เดียวก็คือ 923.2 MHz นะครับ Bandwidth LoRa จริงๆ มันมีหลาย range นะครับ ตั้งแต่ 125 กิโลเฮิรตซ์ 250 กิโลเฮิรตซ์ จนกระทั่งถึง 500 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในประเทศไทยเราจะใช้ตัว bandwidth ที่ 125 กิโลเฮิรตซ์ ถ้าท่านเข้าใจเรื่อง Frequency Center Frequency Low Frequency High นะครับ ท่านก็สามารถไป Set up Config ตัว Gateway ได้ เพราะการ Config Set up ตัว Gateway ท่านต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Frequency ที่ใช้งานในแต่ละโซนนะครับ หัวข้อนี้จะกล่าวถึงว่า LoRaWAN ทำงานได้อย่างไร ถ้าท่านดูจากรูปนะครับ การส่งข้อมูลเราเรียกว่า uplink การส่งข้อมูลจาก end device ไปที่ตัว gateway เป็นการส่งแบบไร้สายนะครับ โดยใช้ modulation คือ LoRa ตัว gateway เชื่อมต่อกับ Network Server ผ่านทาง IP Protocol ท่านอาจจะใช้ 3G 4G ใช้สาย LAN แล้วแต่ท่านนะครับ ขอให้ Gateway เชื่อมต่อกับ Network Server ได้ผ่านทาง IP Protocol ก็จบนะครับ Gateway ก็สามารถทำงานร่วมกับ Network Server ได้แล้วนะครับ จากตัว Network Server ก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก็จะเป็น IP base แล้ว อันนี้ก็เป็น Simple Topology ง่ายๆ ระหว่างตัว LoRa ไปยัง Network Server แล้วไปที่ Application Server นะครับ แต่โดยปกติแล้ว Network Server กับ Application Server มันจะอยู่ในตัวเดียวกัน ก็คือ 2 ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ตัว device ส่งไปที่ Gateway แล้ว Gateway ก็ส่งไปที่ตัว Network Server ที่ include ตัว Application Server เลยนะครับ ใน Network ที่มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เราอาจจะเห็นตัว Physical Topology แบบนี้นะครับ รูปที่เห็นเป็น Advanced Topology ก็คือมี Gateway มากกว่า 1 ตัวนะครับ ในกรณีที่ Gateway มากกว่า 1 ตัว Device เองมันจะ broadcast ส่งข้อมูลไป Gateway ทุกตัว Network Server จะเลือกเอาตัว Gateway ที่มีค่า RSSI ที่ดีที่สุดนะครับ ส่งข้อมูลขา downlink กลับไปยังตัว node และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างตัว Network Diagram ที่ implement ตัว LoRa ใช้งานจริงอยู่ ถ้าเกิด Network ของท่านมีขนาดใหญ่ แล้วท่านออกแบบตัว Network รองรับตัว device จำนวนมากนะครับ ท่านอาจจะแยกตัว Gateway Bridge ออกมา ท่านอาจจะแยกตัว Server MQTT ออกมานะครับ แล้วก็ท่านอาจจะแยกชุดแอปพลิเคชันออกมาก็ได้ มี Active Standby มี Backup Server ขึ้นอยู่กับตัวขนาด Sizing Network ของท่านนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของตัว Device Class นะครับ ก็จะเป็น Overview ให้ท่านดู ซึ่งในคลิปต่อๆไปเราจะมี e-workshop นะครับ สาธิตการรับส่งข้อมูลแต่ละคลาสนะครับ ก็คือ Class A กับ Class C ส่วน Class B จะไม่อยู่ใน e-workshop ในครั้งนี้นะครับ Class A ได้ชื่อว่าเป็นคลาสที่ประหยัดพลังงานมันถูกออกแบบมาสำหรับอุปกรณ์ในการอ่านแล้วส่งแล้วก็ sleep การทำงานลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ Class A เพื่อประหยัดพลังงาน Class C ได้ชื่อว่าเป็น no latency นะครับ หมายความว่าเวลาเราสั่งปิดเปิดข้อมูลเนี่ยนะครับ มี delay น้อย แต่แน่นอนว่า Class C มันกินพลังงานมากกว่า Class A ยกตัวอย่าง Class A ถ้าท่านมีอุปกรณ์อย่างเช่นตัว Weather Station ในการวัดค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วส่งไปที่ Network Server จากนั้นตัว device เข้าโหมด Sleep แบบนี้เหมาะกับ Class A คือวัดแล้วส่งแล้วก็ sleep ส่วน Class C ท่านต้องการแบบ control อุปกรณ์อย่างเช่น street light นะครับ หลอดไฟสั่งปุ๊บติดปั๊บแบบนี้ให้ท่านเลือกใช้แบบ Class C ต่อไปเป็นเรื่องของ Duty Cycle Time นะครับ อธิบายให้ท่านเห็นไอเดียนะครับว่าการใช้งาน Unlicensed Band เหมือน LoRa ทุกคนเป็นเจ้าของคลื่นความถี่ใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของคลื่นความถี่ทุกเวลา ฟังดูแล้วงงๆ พูดง่ายๆคือท่านไม่สามารถใช้ช่องนี้คนเดียวได้ค้างเลยนะครับ หรือพูดง่ายๆคือท่านไม่สามารถส่ง uplink Data ไปที่ Network Server ถี่เกินไปนะครับ ท่านไม่สามารถส่งถี่แบบ Wi-Fi นะครับ ส่งทุกๆ 1 วินาทีแบบนี้ไม่ได้นะครับ กสทช.มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ ตัว LoRa Orange มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์นะครับ เราเรียกตรงนี้ว่า Duty Cycle Time มันจะมีวิธีการคำนวณออกมา อาจจะไม่กล่าวถึงลงรายละเอียดมากนัก แต่เพียงแต่บอกให้ท่านว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของความถี่ที่สามารถส่งข้อมูลแบบถี่เกินไปแบบใช้งานคนเดียวนะครับ มันต้องแชร์ให้กับคนอื่นใช้บ้าง ตัวนี้เราเรียกว่า Duty Cycle Time มีกฎหมายอยู่ด้วยนะครับในประเทศไทยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Data Communication คำว่า Uplink หมายถึงอะไร Uplink หมายถึงการส่งข้อมูล ข้อมูลเราเรียกว่า Payload จาก A device ส่งข้อมูลไป Network Server เรียกว่า Uplink Payload จาก Network Server ส่งข้อมูลกลับไปที่ device นะครับ เราเรียกว่า Downlink Payload นี่คือข้อแตกต่างระหว่างขา Uplink นะครับ กับขา Downlink มาถึงตอนนี้นะครับ หลายท่านคงจะพอเข้าใจคอนเซปต์แล้วรู้จักคำว่า LoRa มากขึ้นแล้ว แต่สำหรับท่านไหนที่เริ่มต้นจากศูนย์และยังไม่เคยใช้งาน LoRa มาก่อน ท่านอาจจะมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับ LoRa นะครับ ในคลิป e-workshop นะครับก็จะสอดแทรกความหมายกับทฤษฎีของ LoRa ไว้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจมากนัก แต่หลังจากที่ท่านทำเวิร์กช็อปจบแล้ว ท่านจะเข้าใจมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะท่านจะได้ลงมือปฏิบัติเองในการรับในการส่งข้อมูล ในการโหลดโค้ดเองนะครับ แน่นอนว่าท่านต้องเข้าใจ และท่านจะเกิดไอเดียการนำตัว LoRa ไปใช้งานได้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ